ตัวนี้คือเห็นผลปังปังปัง ก็เราบอกแล้วว่า plus เนอะเพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบพรีเมียมขึ้นดีขึ้น แล้วก็เห็นผลไวขึ้นนะคะ หลายคนถามนะคะว่าชิดะคอลลาเจนกับชิดะคอลลาเจนพลัสเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวนี้เราเพิ่มสารสกัดเข้าไปจากตัวเดิมที่เราบอกว่าเป็นสารสกัดคอลลาเจน hacp จากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ รวมกับสารสกัดอื่นๆอีก วันนี้เราเพิ่มตัว elderberry นะคะ ซึ่งนางเป็นราชินีเลยอะของตระกูลเบอร์รี่นะคะ ในแถบของประเทศยุโรป ตัวนี้นะคะในวงการการแพทย์เนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วว่า มันมีส่วนช่วยในเรื่องของการอักเสบ หรือว่าการต้านไวรัสนะคะ คนที่เป็นแบบว่าโรคภูมิแพ้หรือคนที่เป็นแบบเป็นหวัดง่ายป่วยง่ายนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้เลย แล้วเบอร์รี่ตัวนี้มันไม่ได้มีแค่ช่วยในเรื่องของ antioxidant อย่างเดียว หรือว่าช่วยในเรื่องของลดการอักเสบอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้มีสาร antioxidant ที่สูงปรี๊ดติด speed คือสูงมากๆ ในวงการเนี่ยเขารู้กันเลยว่ามันเป็นสุดยอดแบบว่าสารสกัดที่พรีเมียมมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นพอมารวมอยู่ในกระปุกนี้ชิดะคอลลาเจนพลัสนะคะ ก็เลยทำให้ตัวนี้คือปังสุดเป็นตัวที่ทุกคนรอคอย